เดี๋ยวนี้มันน่าหัวอยู่หน่อยว่า เอ่อ พวกฝรั่งเขาเรียกพระเจ้าเนี่ยว่ากอด แปลว่าพระเจ้าในภาษาไทย แต่เราก็มีคำสำหรับเรียกสิ่งนั้น ที่น่าหัวไปกว่า คือตัวกอไก่ตอประตักสะกด อ่านว่ากฎ ไอ้กฎนั่นแหละคือพระเจ้าเมื่อเขาเรียกว่ากอดเราเรียกว่ากฎ กฎของอิทัปปัจจยตากฎของธรรมชาติอันลึกซึ้ง จะบันดาลให้สิ่งต่างๆเกิดขึ้นในสิ่งต่างๆเป็นไปให้สิ่งต่างๆยุบลง และสิ่งที่เรียกว่ากฎของธรรมชาตินี้จะมีอยู่ในที่ทุกคนทุกแห่งไม่มีใครหลีกเลี่ยงได้ เพราะมันตรงกันเพงเลยกับสิ่งที่เขาเรียกว่ากฎเราเรียกว่ากฎ ถ้าเขาถามว่ามีกฎไหมมีแต่เราเรียกสั้นว่ากฎ คือ the law ที่มาจากธรรมชาติหรือเป็นตัวธรรมชาติที่ควบคุมสิ่งทั้งปวง เนี่ยพุทธบริษัทสมัยนี้ มันลำบากมาก ขึ้นมาถึงอย่างนี้แล้ว คือจะต้องเผชิญกันกับพวกที่เขาถือว่ามีพระเจ้า แล้วเขาก็พร้อมที่จะดูถูกดูหมิ่นเราหรือว่า จะทำร้ายเราหรือว่าจะช่วยสนับสนุนเราก็ได้ ถ้าเราพูดกันไม่รู้เรื่องพูดกันไม่เข้ารูปแล้วมันก็เป็นไปไม่ได้ นี่ขอให้ระวังให้ดีอย่างนี้ ทีนี้มันก็มาถึงเรื่องเด็กๆเพราะเด็กๆเนี่ยคือผู้ที่จะอยู่ หลังจากที่เราพากันเข้าลงไปแล้ว เราก็จึงนึกถึงเด็กๆจะต้องเตรียมสำหรับที่ว่าเด็กๆเขาจะไม่ เสียหายจะไม่เสียประโยชน์ หมายความว่าเราจะต้องทำให้เด็กๆของเรามีความรู้ความเข้าใจอย่างถูกต้องเอาตัวรอดได้ ในการที่จะเผชิญกับโลกในอนาคต เด็กๆของเราจะต้องได้รับ การศึกษาอบรมให้เข้าใจ ว่า ความรู้ที่ถูกต้องที่แท้จริงนั่นมันมีอยู่อย่างไร เรื่องอะไรเป็นสิ่งที่จะทำให้เราไม่เข้าใจให้เราเข้าใจผิด หลงกลับกันเสีย อยากจะพูดว่าขอร้องให้ทุกๆคนเอาใจใส่ให้เด็กๆนี่มีศีลธรรมมีศาสนา อยู่ในวัฒนธรรมที่ดี ของชาวพุทธของบิดามารดาปู่ย่าตายาย ที่ได้ทำไว้ดีแล้ว อย่าไปเรียนปรัชญาเพ้อเจ้อแล้วอย่าไปหลงติดปรัชญาเพ้อเจ้ออย่างที่เขาไปค้นมาจากเมืองนอก เป็นลำเรือ เป็นลำเรือมาทีเดียว เราจะต้องป้องกันเด็กๆของเราให้พ้นจาก ความหลงผิดอันนี้ ให้เด็กๆเข้าใจเรื่องศีลธรรมเรื่องศาสนาซึ่งเป็นเรื่องจริงของชีวิต แล้วก็ให้สูงถึงขนาดที่เรียกว่าปรมัตถธรรมด้วย มีคนเป็นอันมาก ค้านว่าเด็กๆไม่ควรเรียนธรรมะ อย่าว่าถึงชั้นปรมัตถ์เลยแม้แต่ธรรมะก็ไม่ต้องเรียนธรรมะธรรมดาก็ไม่ต้องเรียนนี่เข้าใจผิดสองซ้อน เด็กๆจะต้องเรียนพร้อมกันไปทั้งศีลธรรมและทั้งปรมัตถธรรม เรื่องปรมัตถธรรมนั้นมันเป็นเรื่องที่ทำให้ไม่ยึดมั่นถือมั่น ไม่ให้กลัว ไม่ให้โง่ ในเรื่องที่เกี่ยวกับกิเลสหรือเรื่องที่มันลึกซึ้ง เราอยากจะให้เด็กๆของเราร้องไห้น้อยลง ไม่อยากให้เด็กๆของเราพลุนพลันฆ่าฆ่าตัวตาย ท่านเราต้องให้เขา รู้ไอ้ความรู้ทางธรรมที่เป็นขั้นปรมัตถ์ด้วย แล้วใครรู้ศีลธรรมสำหรับเป็นหลักปฏิบัติ พื้นฐานทั่วๆไปด้วย เดี๋ยวนี้มันน่าเศร้าและน่าใจหายที่ว่าเด็กๆไม่ได้รับความรู้ทั้งสองประการเลย เรื่องทางศีลธรรมพื้นฐานก็ไม่รู้ เรื่องปรมัตถธรรมชั้นลึกของจิตใจก็ไม่มีทางที่จะรู้เพราะเขาเห็นว่าไม่ควรจะมาสอนกับเด็ก ที่มาพูดนี้คงไม่มีใครเห็นด้วยสักกี่คนแต่ก็ต้องพูด ก็ได้แต่ขอร้องอ้อนวอนว่าช่วยเอาไปคิดไปนึก ว่าเด็กๆเนี่ยจะต้องมีความรู้ทั้งทางศีลธรรมและปรมัตถธรรม และจะป้องกันเด็กนั้นไว้ได้จากการที่ตกไปเป็นเหยื่อของอารยธรรมเนื้อหนังในโลกปัจจุบันคืออารยธรรมทางวัตถุ เมื่อไม่กี่วันมานี่อ่านหนังสือให้บันทึกสถิติอะไรของ อนามัยโลกเนี่ย เอ้ยขององค์การโลกเนี่ยว่า ปัจจุบันนี้ทั้งโลกมีคนฆ่าตัวตายวันละ หนึ่งพันคนโดยเฉลี่ย อาตมาอ่านแล้วก็ยังไม่เชื่อไม่ค่อยเชื่อ ท่านทั้งหลายก็คงไม่เชื่อว่าอาตมาอ่านมาแล้วละจำมาถูก แต่ดูแล้วดูอีกมันก็มีอย่างนั้นแหละนั่นหนังสือนั่นหนังสือแถลงการนั่นว่าคนกำลังฆ่าตัวตายอยู่ในโลกเวลานี้โดยเฉลี่ยวันละหนึ่งพันคนคิดดูสิ ว่าทำไมจะต้องฆ่าตัวตายวันละหนึ่งพันคนก่อนนี้ไม่เคยมี เนี่ยมันคือความหลงผิดมิจฉาทิฏฐิ มันร้ายกาจของอารยธรรมเนื้อหนังคือความเจริญในทางวัตถุ เนี่ยเด็กๆของเราจะไปรวมอยู่ในบุคคลที่ประเภทที่ฆ่าตัวตายวันละหนึ่งพันคน เข้าก็ได้ ถ้าไม่มีการป้องกันที่ทันท่วงทีที่ไม่มีธรรมะในพุทธศาสนาเข้าไปช่วยป้องกันให้ทันท่วงทีมันก็จะถึงขนาดนี้ แล้วก็ยิ่งไปกว่านี้ นี่ให้มันเป็นอยู่ที่ส่วนอื่นของโลกก็อย่ามาเป็นอยู่ในเมืองไทย ในเมืองของพุทธศาสนาเลย ที่เราจะต้องเอาใจใส่กับเด็กๆให้ได้รับการศึกษาที่ถูกต้องอย่าให้มันตกไปในลักษณะที่ว่าสรุปแล้วจะต้องฆ่าตัวตายกัน วันละพันคน ให้ส่วนเฉลี่ยนั้นมันอยู่แต่ทางฝ่ายมุมโลกอื่นอย่ามาอยู่ในฝ่ายมุมโลกเมืองพุทธศาสนา ที่จะต้องรักษา ดวงวิญญาณป้องกันดวงวิญญาณของเด็กๆของเราไว้ มิฉะนั้นก็จะเป็นคนตาย เด็กๆนี่ มันยังอยู่ในลักษณะที่ว่าไม่ยังยังไม่แน่ว่าจะเป็นอย่างไร ถ้ามันขึ้นอยู่การศึกษา ที่เขาจัดไว้ให้การศึกษานั่นแหละจะนำเด็กๆไปทางไหนหรือเป็นอย่างไร เดี๋ยวนี้ เรามันเหมือนกับว่า สร้างโรงเรียน ให้กับคนที่ตายแล้วอาละวาดหนักขึ้น ฟังแล้วก็อาจจะไม่เข้าใจ ว่าโรงเรียนที่เราสร้างกันขึ้นในโลกนี้เวลานี้มันสร้างให้คนตายแล้วลุกขึ้นมาอาละวาดหนักขึ้น พวกคนหนุ่มคนสาว ที่มีความเจริญแผนใหม่ทางวัตถุนิยมนั่นน่ะ มันเป็นทาสของกิเลสมีค่าเท่ากับตายแล้ว ที่เราสร้างโรงเรียนให้เขาฉลาดฉลาดมากขึ้นอีกที่เขาจะเป็นทาสของกิเลส นี่มันก็อาละวาดในโลกนี่มากขึ้นหนักขึ้น ไอ้โลกนี้ก็มีคนตายแล้วลุกขึ้นมาอาละวาดมากขึ้น เพราะว่าการสร้างโรงเรียนหรือสถาบันการศึกษานั้นมันโง่ แสนที่จะโง่ เรียนเท่าไรก็เรียนเรียนเรียนจนไม่รู้ว่าเกิดมาทำไม คนสุดท้ายว่าเกิดมาเป็นฮิปปี้อย่างนี้เป็นต้น มันเป็นความโง่เขลาที่ว่า ทำตัวเองให้ลำบาก ถ้าว่าจะต้องเลือกถ้าว่าจะต้องเอาไปในทางที่สะดวกสบายแล้วโกนหัวดีกว่าไว้ผมยาวนี่เป็นต้น แต่การศึกษามันทำให้เขาเห็นว่าการไว้ผมยาวนั้นดีกว่าที่ไว้ผมตามปกตินี่มันไม่มีเหตุผลแล้ว เรียกว่าสร้างโรงเรียนให้คนตายแล้วลุกขึ้นมาอาละวาดหนักขึ้น เนี่ยใครจะโกรธใครจะด่าใครจะว่ายังไงก็ยังพูดอย่างนี้อยู่เสมอ เดี๋ยวนี้ก็สร้างโบสถ์สร้างวัดให้คนตายแล้ว มันไม่มีประโยชน์อะไร คนมันไม่รู้หลักพุทธศาสนามันตายแล้ว นี่สร้างโบสถ์สร้างวัดให้มากมายสวยงามหรูหราขึ้นมาทำไม มันสร้างโบสถ์สร้างวัดให้คนตายแล้ว มันก็ไว้ดูเล่นให้เกะกะไปเท่านั้น มันต้องไปรักษาคนให้หายตายเสียก่อนแล้วจึงจะสร้าง อะไรให้เขา หรือว่าถ้าสร้างโบสถ์สร้างโรงเรียนมันก็สร้างเพื่อรักษาให้คนตายเนี่ยมันเป็นขึ้นมา ความตายในความหมายนี้มันหมายถึงความโง่หรือมิจฉาทิฏฐิ พระพุทธเจ้าตรัสว่าเยปมัตตายถามตา คนเราใดเป็นผู้ประมาทแล้วคนนั้นคือตายแล้ว นี่ตายในภาษาพระพุทธเจ้าเป็นอย่างนี้ ความตายอย่างนี้มีความหมายอย่างเดียวกับในคัมภีร์ไบเบิลของพวกคริสเตียน คือพระเจ้าห้ามอาดัมกับอีฟว่าอย่าไปกินผลไม้ของต้นนั้นข้าวถ้ากินแกจะตาย อาดัมไม่เชื่ออีฟอีฟไม่เชื่อมันไปกินข้าว แล้วมันก็ตายในทางวิญญาณคือรู้ดีรู้ชั่วเข้าแล้วก็เกิดยึดมั่นถือมั่นด้วยอุปาทานมีความทุกข์ทรมานทางวิญญาณ เรียกว่า บาปดั้งเดิมมันตั้งต้น Original sin มันตั้งต้นที่ผัวเมียคู่นี้ที่ดื้อพระเจ้า ไปกินของที่ทำให้เกิดความตายทางวิญญาณ เมื่อก่อนนี้ไม่มีความทุกข์เพราะเหตุนี้เดี๋ยวนี้มีความทุกข์เพราะความยึดมั่นถือมั่น ในพุทธศาสนาก็มีหลักเกณฑ์อย่างนั้นคือเป็นคนประมาทแล้วก็คือคนตายแล้ว นั่นเราจะต้องทำให้คนไม่ประมาทอย่าให้เป็นคนตาย